นางเอกร่างเล็กเป็นอิสระอีกครั้ง หลังหมดสัญญาวิกน้อยสีชีวิตแฮปปี้เว่อร์ นางเอกร่างเล็กโมมนชนก เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแสดงภาพยนตร์เรื่อง เลิฟจุลินทรีย์ รักมันใหญ่มากก่อนจะเซ็นสัญญาร่วมงานกับเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์ ต่อมาย้ายไปสังกัดช่องสาม เอช ดี ปัจจุบันผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอีกรายแล้ว ล่าสุดโมมนชนกได้เปิดใจว่าคัมแบ็กวงการฟรีแลนซ์อีกครั้งส่วนงานก็มีติดต่อมาเรื่อยๆ อยู่แล้วตั้งแต่เราติดสัญญาอยู่กับค่ายเลยรับไม่ได้หลากหลาย ทุกวันนี้ก็เลือกงานรับงานที่เหมาะสม ถ้าเป็นบทละครก็เลือกที่เหมาะกับวัย หรือเลือกที่เราสนใจ หลังจากเป็นฟรีแลนซ์ก็ค่อนข้างฮอตปีนี้กำลังมีละครออนแอร์อีกหนึ่งเรื่อง ส่วนปีหน้าที่รับไว้มีอีกสอง เรื่องส่วนจะรับเพิ่มอีกหรือไม่ต้องดูคิวก่อน และนอกจากนี้ก็มีถ่าย YouTube ถ่าย TikTok เรื่อยๆ